เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับก็หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายมีการซื้อขายกันบ้างนะครับปฏิเสธกันไปก็มีก็อยากให้มองเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าหลายๆเหรียญ หลายๆธนบัตร ที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับก็ต้องใช้คำว่าเป็นเหรียญที่ครูโด่ง ชื่นชอบ แล้วก็ ใช้คำว่า อะไรอะคือชอบเป็นการส่วนตัวแหละก็เลยมีการประกาศรับซื้อนะครับโดยเฉพาะเหรียญที่ เป็นพศที่หายากหรือว่าเป็นเหรียญ ที่ผลิตผิดพลาดประมาณนี้แหละ นี่ครับผมในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญ ห้า บาท ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นเหรียญ ห้า บาทตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอกเลยนะครับ สูงสุดถึง ห้าพัน บาท ครูโด่งรับซื้อ นี่ครับผมสำหรับเหรียญ ห้า บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับถ้าเกิดใครมี ติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า นะครับซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ก็ลองลองดูนะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่ครับผมก็ถือว่าเป็นเหรียญปีแรก ที่เป็นเก้าเหลี่ยมนะครับที่เป็นด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับเป็นปีแรกที่มีการเปลี่ยนรุ่นจากสมัยก่อนนะครับที่เราใช้เหรียญนี้ นี่สมัยก่อนปีสามหนึ่งเนี่ยปีสามหนึ่ง เราใช้เหรียญที่เป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ต่อมาเราก็มาเปลี่ยนเป็นรูปแบบนะครับที่เป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมที่อยู่ด้านใน ปีสามหนึ่งเหมือนกันนี่ปีสามหนึ่งอันนี้จึงเป็นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นพศแรก ที่เป็นเหรียญ ด้านหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่ง จะมาบอกมากล่าวนะครับเหรียญนี้เพื่อนๆอาจสอบถามนะครับว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไหมปัจจุบันมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงโอ้เหรียญหนึ่งเป็นร้อยอะไรพวกนี้ถ้าเหรียญเป็นร้อยนั่นคือเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้แบบนี้ก็มีการขายกันอยู่นะครับเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่หกบาทบ้างเจ็ดบาทบ้างแต่เวลาขายทิ้งก็ห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญ เนี่ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี ครูโด่งครูโด่งก็เคยบอกแนะนำให้เก็บเอาไว้นะครับปัจจุบันราคาก็เกินหน้าเหรียญแล้วนี่ครับผมทีนี้เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อและตามหาสูงสุดถึง ห้าพัน บาท นั่นก็คือเหรียญ พระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับปีสามหนึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หายากนะครับที่เป็นพระเศียรตรงพูดง่ายๆคือถ้าเกิดใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรง ทักทายครูโด่งมาได้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยเนี่ยเนี่ยใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับ หมุนดูแบบเนี้ย ถ้าเป็นพระเศียรตรงครูโด่งรับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน บาท ตั้งแต่ สามพัน ถึง ห้าพัน เอาแล้วครูโด่ง สามพัน ทำไมถึง สามพัน ทำไมราคาไม่เท่ากัน มันอยู่ที่สภาพเหรียญถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเหรียญพระเศียรตรงแต่เป็นเหรียญผ่านการใช้มาบุบมาดำมาคล้ำมาเลยเนี่ย ราคาก็มีแต่ราคาจะถูกลงมาแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ออกน้ำทอง เงาสวยๆเลย ห้าพัน บาทพระเศียรตรงครูโด่งรับซื้อนะครับก็ลองลองดูเผื่อเป็นประโยชน์ขอแนะนำอีกนิดนึงถ้าเกิดใครเป็นช่างกลึงช่างเจียช่างมิลลิ่ง จะไปกลึงนะครับไม่ว่าจะใช้กลึง manual หรือว่าใช้ ซี เอ็น ซี กลึงตรงนี้ออก และนำอีกเหรียญหนึ่งเข้ามาประกบใช้กาวอีพ็อกซี่อัดเข้าไปด้านในเพื่อทำให้เป็นพระเศียรตรง หลีกเลี่ยงนะครับมองไม่ยาก มองไม่ยากต่อให้ฝีมือขนาดไหนก็จะมีรอยต่อ ต่อให้เครื่องเรียบขนาดไหนก็มีรอยต่อต่อให้นำมาประกบและนำมาพับขอบเหรียญนำมาพับเพื่อปิดรอยต่อมองออกนะครับและมีวิธีการตรวจสอบตรวจเช็คเยอะมากหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีพระเศียรตรงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของแท้ ทักทายมาได้นะครับ ง่ายๆสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ